หรือผมกำลังจะเล่นซีรีส์วายถ้าคนไม่มีประสบการณ์ไป cast หนังจะรอดไหมไปดูกัน ผมถูกเชิญไป cast ซีรีส์กับบริษัท Munwork Productions ครับ แต่ต้องบอกว่าผมไม่มีประสบการณ์แสดงเลยครับ ผมเคยเป็น voice artist หรือนักแสดงเสียง อันเนี้ยเราแค่สื่ออารมณ์ผ่านเสียงนะครับ แต่ไม่ต้องใช้ร่างกายหรือสายตาเพื่อแสดงด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าก็เกรงอยู่นิด ๆ ครับ แต่ทุกคนที่เจอที่ casting นะครับ nice มากเลยมาขอถ่ายรูปกับผม จนรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็น fan meet เลย relax ได้มากขึ้นครับ เลยคิดว่า cast ไปก็คงพอไหวอยู่มั้งโปรดิวเซอร์นะครับพี่ปาล์มเดินมาหาผม ผมนึกว่าเขากำลังจะให้กำลังใจ แต่ไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าผมแก่และอ้วนมากที่สุดในทีมเลยครับผม ผมก็รู้สึก fail นิดนึงนะครับ นักแสดงคนอื่นๆเขา 19 20 กันนะครับ เป็นนายแบบหน้าเดฟๆกัน ตอนแรกผมก็ถอดใจแล้วนะครับ คิดว่ากลับไปลงเสียงอย่างเดียวดีกว่า ผมก็เลยมองมันว่าอุปสรรคมันมีไว้ก้าวข้ามครับเลยตัดสินใจว่าต้องสู้หน่อยดิ พี่ปาล์มให้เวลาผมไปเตรียมตัวอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมไปทำ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือการเปลี่ยนวินัยในการเลือกและกินอาหารครับ ผมก็เลยเลือกที่จะกิน wrap บ่อยที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ เพราะว่าเทรนเนอร์ของผมเนี่ยบอกว่า wrap เนี่ยมันมีโปรตีนเยอะ มีผักด้วย แล้วก็เป็นอาหารที่ไม่ได้ทอด ดังนั้นก็ยัดไปเยอะๆ ต่อมานะครับก็ออกกำลังให้จริงจังขึ้น ผมเป็นคนที่ออกกำลังที่คอนโดอย่างเดียวนะครับ บางทีก็ออกกำลังเองมั่วๆครับ แต่ตอนนี้ก็มาเจอเทรนเนอร์แล้วก็ออกกำลังจริงจังมากขึ้นครับ มี routine เหมือนพวกแบบดาราฮอลลีวูดเผื่อมันจะช่วยได้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องไปเพิ่มซิกแพคหน่อยครับ เห็นสมัยนี้เขามีแบบเครื่องไปกระตุ้นไฟฟ้านะครับ เรียกว่า Emsculpt นะครับ ก็ต้องไปลองดูสักหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงที่ AmaranteClinic ผมไปลองมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเจ็บใช้ได้เลยครับ มันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเกร็งเหมือนกับทำซิทอัพครับผม ต้องบอกว่าผมโหดมากครับ เต็มร้อยนะครับ ผมให้เขาช็อกผมที่ระดับแค่ 10% หลังจากทำเสร็จนะครับเขาก็บอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆครับ เพราะว่าซิกแพคของเรามันกำลังมาใช่ไหมเลยต้องดื่มโปรตีนด้วย แต่ปัญหาเนี่ยคือผมเป็นคนที่แพ้เวย์นะครับ แพ้นมอะไรประมาณนี้นิดหน่อย แล้วก็แพ้พวกถั่วบางชนิด อย่างเช่นพวกถั่วเหลือง ดังนั้นผมก็เลยไปสั่งทำโปรตีนสำหรับตัวเองเลยครับทำจากโปรตีนข้าวและถั่วเขียวนะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกัน สุดท้ายนะครับที่โดนว่าว่าดูแก่ ก็เลยไปลองช็อกหน้า อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ผมไปทำซิกแพคมาเนาะ แต่ว่ามันคือการกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าให้กล้ามเนื้อหน้าเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นดังนั้นมันก็จะตึงขึ้น มีบางคนทักว่าแบบโอ้ผิวสวยขึ้นจังเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ ท้ายสุดนะครับหลังจากที่ไปพัฒนาตัวเองมาก็ได้ข่าวดีครับ พี่ปาล์มบอกว่าโอเค ผมได้เล่นหนังกับทุกๆคนครับ หนังที่ได้เล่นนะครับก็ชื่อว่า Bangkok Boys เป็นซีรีส์เกี่ยวกับแก๊งสองแก๊งที่มาปะทะกัน ผมจะได้เล่นเป็นบทไหนเป็นพระเอกหรือผู้ร้าย และนี่มันเป็นซีรีส์วายหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ติดตามตอนต่อไป